สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสาวน้องคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเนาะเพิ่มเติมคือความแซ่บมื้อนี้ได้อีหยังสู่พี่น้องกินวะติค่ะ ได้นึ่งปลาทับทิมนะคะ พี่น้องเมื่อวานสาวนอนไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ของอินเดียเนาะได้ปลาทับทิมค่ะได้แจ่วแจ่วมะเขือเลนค่ะพี่น้องขั่วพริกขั่วหอมตำเองนะคะ ต้นหอมกินแก้หวัดเนาะสาวนอนบ่สำบายพี่น้อง แล้วก็ งูเงี้ยวอยากกินมะงูเงี้ยวไปซื้อร้านศรีลังกานะคะมักงูเงี้ยว แล้วก็ซุกินี่ อ่ากะหล่ำดอกแครอทนะคะ พี่น้องแล้วก็แจ่วแมงดาหมูให้มาตั้งแต่เช้านอนกลับไปค่ะพี่น้องกินยามใดก็กินฮอดหมูเนาะ เนี่ยพี่น้อง อืม คุยเลยค่ะ ผัก อืมเผ็ด หมกพริกสวนเจ้าของ เผ็ดเด็ดใจขนาดเลย อืม เอายังกับมาแลกกับบ่ยอมนะพี่น้องเมนูโปรด ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะ อืม อันนี้ปลาอัน แช่แข็งเด้อพี่น้อง อยู่นี้หาปลาสดกินก็ยากนะคะพี่น้อง ปลาบ้านห้อง อืมพี่น้องเนื้อหวานหวาน อืมน้องเงี้ยว จะเกลือ ช่วงนี้คนบ่สำบายหลายแล้วพี่น้อง ดูแลกันเนาะ <coughs> สาวนอนบ่สำบาย บ่สำบายได้เฮ็ดงานเนาะ <coughs> ไม่หยุด เมนูโปรดเด้อค่ะหนึ่ง หนึ่งผัก ขั่วพริกตำเจียวเนี่ย อันนี้แจ่วแมงดา หมูซื้อให้เนาะคิดฮอดหมูกัน แจ่วแมงดา อืมพี่น้อง ไปสิไปซื้อปลาตะเพียน บ่มีพี่น้อง ของขาดตลาด จะกินปลาทับทิมก็เลยซื้อปลาทับทิมมา บ้านเฮายังบ่อึดผักเนาะพี่น้อง อืมสุกินี่ ผักค่ะอร่อย อืม สุดยอดอยู่นี่ค่ะ แซ่บก็ลาบงัวพุ่นละสาวนอนมากินเนื้อนะ ไหลวัดพี่น้องต้นหอม อืม อืม แซ่บพี่น้อง <coughs> การันตี สาวนอนเฮ็ดแจ่วเอง ปลาทับทิมก็ อร่อยค่ะพี่น้องแต่แต่ผู้มักเนาะ บางคนก็มักปลานิ่น ปลานิ่นแซลมอนก็มักคือกันค่ะ ถ้าเป็นประเทศปลา อืมควรคือคือ ถ้ากินประเภทปลานะคะ มักทุกปลาเลยค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามาเบิ่งคลิปจนจบนะจังใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้อง ฮักกันน้อยๆนะคะแต่ฮักกันเป็นนั่นโดนมื้อนี้กะสาวนอนกับพักกินข้าวกินแน่แซ่บๆ <coughs> ขอโทษค่ะพี่น้องโอ้ย จังมื้อใดสิเศร้าดอก จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวนอนเด้อค่ะพี่น้องฮักกันน้อยๆแต่ฮักกันไปโดนๆเนาะ ถ้าสาวนอนเว้าบ่สุภาพพิมพ์บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย